ข้าคือนักศึกษา สอบหาตำรานอกห้องเรียน ไม่ใช่วิชาขีดเขียน ไม่ได้เรียนในอาคารห้องแอร์ ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหาร ข้าคือนสท ข้าคือรอดอ รักษาดินแดน ไม่ต้องตามพวกเรียนแม้ยังเรียนอยู่ม.ปลาย มีทั้งหญิงทั้งชายมาศึกษาเล่าเรียน ทั้งผู้สาวสวยอึดถึกทนยังภาคเพียร เรียนวิชาทหาร ได้ความสามัคคี ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหาร
ขอให้นักเรียนตั้งใจ
ฉันเรียนกลางแดด ฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหารข้าคือนสทข้าคือรอดอ รักษาดินแดนข้าคือนสทข้าคือรอดอ รักษาดินแดน
ก็สิ่งที่ได้จากการมาที่นี่นะครับหนึ่งก็คือได้ฝึกความอดทนนะครับ ได้เจอเพื่อนใหม่ต่างโรงเรียนนะครับ ได้อยู่ร่วมกันได้มีประสบการณ์ในด้านการทหารต่างๆ มากมายเลยครับ
พร้อมมากครับ เนื่องจากผมได้รับการฝึกอบรม และได้อยู่ในความเป็นอยู่ของทหาร มีระเบียบวินัยเพิ่มมากขึ้น ถ้ากองทัพเรือเรียกผมมาเป็นกำลังพลสำรอง ผมก็พร้อมที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ และรับการฝึกครับ
หลังจากพานักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่3นะครับมาฝึกที่สอรฝนะครับ ก็มีวินัยนะครับในการฝึกมากขึ้น มีระเบียบและครูฝึกที่นี่ก็เข้มงวดในเรื่องของระเบียบวินัยนะครับดีเยี่ยมนะครับ เพราะที่นี่เขาได้จัดกิจกรรมนะครับ ให้นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่3เนี่ยได้ความรู้ในหลาย ๆ ด้านนะครับ หวังว่าเขาจะได้นำความรู้ที่ครูฝึกเขาให้ไปเนี่ยได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ผมในนามของคณะครูฝึก เราได้เตรียมความพร้อมในการฝึกครั้งนี้เป็นอย่างดี เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสร้างความเชื่อมั่นทุกภาคส่วน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถในระดับผู้บังคับหมู่ มีความรู้ด้านยุทธวิธีการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ยุทธวิธีทหารราบ และเสริมสร้างคุณลักษณะผู้นำทางทหาร มีระเบียบวินัย มีความรักสามัคคี มีจิตสาธารณะ รับผิดชอบต่อส่วนรวม และที่สำคัญสามารถเป็นกำลังพลสำรองของกองทัพเรือ ที่มีประสิทธิภาพต่อไปในอนาคต
นาวาเอกศักดาวัฒนะ
ให้ศูนย์การฝึกอำนวยการฝึกอบรม นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3
4นักศึกษาวิชาทหารจิรายุ
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอปิดการฝึกอบรมหลักสูตรนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่3ณบัดนี้